CX 11 Emperor Might beyblade ที่หนักที่สุดเท่าที่เคยมี Lock Chip Metal Acid Blade Metal บทป้องกันทั้งคู่เอาแล้ว Pegasus Blast เอาแล้ว โอ้โห โอ้โห เอา Burst Finish มันก็แบบ เรียบร้อยครับ Over Finish beyblade X สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เบเบดออกใหม่อีกแล้ว เบเบดออกใหม่ในวันที่ 1 พฤศจิกายน และวางจำหน่ายพร้อมประเทศญี่ปุ่นเลยเบเบดตัวนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก Emperor Might และ Wolf Hunt นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึง Wolf Hunt มากเท่าไหร่ เพราะว่าคลิปนี้เราจะมารีวิวแบบเต็มๆให้กับเจ้าน้อง Waffle ตัวนี้ จริงๆ Wolf Hunt มันคือ CX 10 เนาะก็ต้องรีวิวก่อน แต่ผมรู้สึก hype ตัวนี้มากกว่าครับ เพราะนี่มันคือ cx 11 Emperor Might Beyblade CX ตัวใหม่ที่จะปรากฏอยู่ในอนิเมะซีซั่น3 โดยครั้งนี้ครับมาเป็น deck set ก็ deck set ก็จะเหมือนกับเจ้าตัวนี้ deck ฉลามนะที่จะมีเบเบดให้ 3 ตัว 9 ชิ้นส่วน ตัวแรกที่ให้มาครับแน่นอนว่าให้เป็นตัว Emperor Might กล่องมันเหมือนกล่องขนมจริงๆนะอันเนี้ยซึ่ง Emperor Might เนี่ยก็จะเป็นตัว CX นะครับหรือ Custom Line นั่นเองก็จะมีชิ้นส่วนแยกออกมาเป็นพวก Lock Chip Main Blade แล้วก็ Acid Blade ส่วนตัวที่ 2 ที่ให้มาเป็น Golem Hulk สีเขียว หลายคนแซวว่ามันไม่ใช่ Golem Rock นะครับมันคือ The Hulk นะครับอะไรเป็น Golem Rock สีเขียว แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Shark Gill Shark Gill เนี่ยเป็น blade ของฝั่ง Hasbro มาก่อนนะครับของฝั่ง Hasbro เนี่ยก็จะเป็นสีส้ม ตัวแรกเป็นสาย balance ตัวที่ 2 เป็นสายป้องกัน และตัวที่ 3 จะเป็นสาย stamina สำหรับตัวของผู้ใช้งานเจ้า Emperor Might นี้นะครับกล่องนี้พิเศษไม่เหมือนใคร ใครที่เห็นแบบตัวอย่างในอนิเมะซีซั่น3อ่ะก็จะเห็น Emperor Might เนี่ยมีชิ้นส่วนอยู่กับทั้ง 3 คนเลยก็คือทีม Persona 3 คน แบบเขาจะเอาชิ้นส่วนไปแบ่งกัน ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าสนใจครับว่าบทบาทของตัวนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความสำคัญมีความเก่งยังไง เพราะดูเหมือนว่าแต่ละชิ้นส่วนอ่ะก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้เอาไปเล่นกับตัวอื่นได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ โดยเฉพาะที่สำคัญเลย Lock Chip Metal ตัวแรกที่วางจำหน่ายแบบซื้อง่ายๆ โดยที่ความพิเศษของ Emperor Might ที่เป็นสาย balance นะครับคือสามารถปรับโหมดได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดป้องกันหรือว่าโหมดโจมตี ด้วยระบบ Heavy Multi Style โหชื่อมันเท่มากเลย โดยที่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของเซตนี้จะเป็นเซตโลหะทั้งหมดเลยครับ Lock Chip Emperor มาเป็น Lock Chip Metal ครับ Main Blade Might แล้วก็ Acid Blade Heavy ที่จะมีส่วนประกอบของโลหะอยู่ด้วย และสิ่งที่ปรับโหมดได้ก็คือตัว bit ที่รวมกับ Ratchet มา จะคล้ายๆกับตัวเทอร์โบของ Pegasus Blast ที่แล้วผมให้ข้อมูลผิดนิดนึงก็คือมันไม่ได้ปรับโหมดระหว่างเล่นนะครับ แต่มันสามารถเลือกที่จะปรับโหมดก่อนจะ shoot ได้เลย ตัวที่2 Golem Rock สีเขียวให้ Ratchet มาเป็น M85 แล้วก็ bit High Needle Shark Gill ให้ Ratchet มาเป็น 560 สีใหม่ แล้วก็ bit Free Ball สีใหม่สีฟ้าครับ อันนี้สวยดี นี่ก็เป็นคร่าวๆหลังกล่องนะครับ เรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่าว่าเบเบดของจริงมันเป็นยังไง ว้าวโอ้สวยมาก นี่คือ blade ของ Emperor Might ครับหูยสวยแบบอันนี้สวยเลย แล้วก็น้ำหนักดีมาก น้ำหนักแบบรู้สึกเลยว่ามันหนักกว่าอันอื่นมากๆอ่ะ ให้ Rock Chip มาเป็น Emperor ครับ อันนี้คือแบบสีสวย แล้วก็มีน้ำหนักมากๆ เทียบกับ Rock Chip อื่นแล้วคือรู้สึกได้เลยโดยที่ไม่ต้องชั่ง Main Blade Waffle Main Blade ไม่ใช่ Waffle แต่มันเหมือน โอเค ได้ Main Blade เป็น Main Blade Waffle เอ้ยเขาก็ติดพูดเล่นไปเลยไง Main Blade Might นะครับ ก็มีความกลมน่าจะได้เรื่องของความ stamina ก็เหมือนอย่างที่มัลติเอาไปใส่นะครับ น่าจะช่วยเรื่อง stamina แล้วก็มีการสะท้อนมีการดีดแรงดีดได้มันแอบคล้ายๆ Wizard Rod นิดนึง ผมว่าโอเคเลย Acid Blade Heavy นะครับ เป็น Acid Blade ที่จะมีตัวของโลหะ อยู่ฝั่ง 2 ฝั่งนะครับ ซึ่งโลหะเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะ ช่วยในเรื่องของการถ่วงน้ำหนักให้เบเบดแล้วก็มีแรงเหวี่ยงในการ spin มากขึ้น คือเอาไปใส่สายโจมตีอะไรอย่างนี้ก็ทำให้แบบเกิดโมเมนตัมของแรงเหวี่ยงมุมนอกอ่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดแบบแรงเหวี่ยงที่แรงขึ้น ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้เรียนฟิสิกส์มา นี่ก็จะเป็นตัว blade ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของชิ้นส่วนทั้ง 3 นี่คือตัว bit และ ratchet ที่เป็นตัว operate นะครับความสามารถของเขาก็คือสามารถปรับโหมดได้ปรับยังไงโอ้ เฮ้ยเท่จัดไม่สามารถปรับด้วยการหมุนอย่างนี้ได้แล้ว แต่ว่ามันต้องยกขึ้นนะ อันนี้เป็นวิธีการปรับโหมดนะ ยกขึ้นแล้วก็หมุน เท่ากับว่าเราสามารถปรับได้แค่ก่อนเล่นเท่านั้น เราไปปรับระหว่างเล่นไม่ได้ โดยจะปรับเป็นโหมดป้องกันและโหมดโจมตี และเมื่อประกอบเราจะได้เป็น Emperor Might Heavy Operate โหชื่อยาวมาก แล้วก็น้ำหนักแบบค่อนข้างหนักเลยอันเนี้ยแค่เดี๋ยวตัวอื่นจะเสียใจถ้าเราไม่พูดถึงมาก นี่จะเป็น Golem Rock สีเขียวนะครับ สวยมาก blade เขียว โอ้โห ไม่ค่อยอยากเอามาเล่นเท่าไหร่เลย มันสวยเหมือน The Hulk จริงๆ โดยเซตของ The Hulk ก็จะให้ไม่ใช่ Golem Rock ก็จะให้มาเป็น M85 นะครับ ก็เป็น Ratchet Metal ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักมากประมาณนึงเลย และ bit HN นะครับ High Needle แล้วพอประกอบกันก็จะเป็น Golem Rock นะครับ M85 High Needle ต่อมาเป็น Shark Gill ครับ blade สาย Stamina ที่ทางฝั่ง Hasbro ก็มีมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็เป็นฉลามอีกหนึ่งตัวที่จะเข้ามาในฝั่งของ Takara Tomy มี 2 blade ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีมุมงัดไม่ได้มีอะไรมากมายนะ มุมชนเล็กๆอ่ะอาจจะไม่ได้งัดได้เหมือนฉลามตัวอื่นที่อยู่ในทาคาระมาก่อนหน้านี้อย่าง Shark Edge หรือว่า Shark Scale แต่คิดว่าถ้าใครอยากทำ deck ฉลามล้วนก็ทำได้แล้วนะครับ มี 3 ฉลามมาให้เราเล่นกันแล้ว 560 เป็นสีขาวอันนี้สวยนะ แล้วก็นี่อันนี้ทีเด็ด bit Free Ball สีฟ้าก็ bit Free Ball ก็เป็น bit stamina ที่ดีเหมือนกันนั่นแหละ แล้วเมื่อประกอบกันก็จะเป็น Shark Gill 560 Free Ball และทั้งหมดนี้ก็คือ Beyblade ในกล่องของ CX 11 Deck Set Emperor Might นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักกัน แล้วก็ไปทดสอบการวิ่งซะ อีกซ่ามาดูน้ำหนักกันครับ น้ำหนักของ Emperor Might เริ่มจาก Rock Chip Emperor 4.72 กรัม ในขณะที่ Rock Chip ธรรมดามันแค่ 1.7 เองอะ Main Blade Might 33 กรัม Acid Blade Heavy 7.74 กรัม Bit Operate 14.09 กรัม น้ำหนัก blade ของ Emperor Might 45.47 กรัม เยอะมาก นี่หนักเท่าเบ1ตัวแล้ว แล้วเมื่อนำมารวมกันทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 59.55 กรัม โอ้ จะ 60 กรัมแล้วอีกนิดเดียวเอง ในส่วนของ Golem Rock สีเขียว 34.14 กรัม Ratchet M85 10.67 กรัม Bit High Needle 2.13 กรัม น้ำหนักรวมของ combo นี้จะอยู่ที่ 46.93 กรัม มาถึงตัว Shark Gill Blade จะอยู่ที่ 30 กรัม เฮ้ย เบางี้เลยเหรอ Ratchet 560 6.50 กรัม Bit Free Ball 1.87 กรัม น้ำหนักรวมของ Shark Gill ก็คือ 38.36 กรัม โอ้โห ยังหนักไม่เท่าเบสเขาเลย มาถึงเวลาของการทดสอบการวิ่ง Emperor Might กันแล้วนะครับ ปกติผมโยนเบเบดอะ ไม่เจ็บนะ รอบนี้เจ็บมือหนัก เราจะลองทดสอบ Emperor Might ทั้งหมด 2 โหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมดของการโจมตีและการป้องกัน เรามาลองเรื่องของโหมดการป้องกันก่อนแล้วกัน โอเค ปรับเป็นโหมดป้องกันนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ 3 2 1 go shoot โอ้การป้องกัน น่าสนใจเฮ้ย มันก็ไม่เลวนะ เป็นการป้องกันที่ ตัวฐานมันไม่ได้เตี้ยขนาดนั้น แล้วก็สุดท้ายก็มาโซนตรงกลางเหมือนกับเบสเหมือนกับบิดสายป้องกันตัวอื่น มันยังพอมีโอกาสที่จะชูดขึ้น Extreme Line ในช่วงแรกได้ โอเคโห มันสวยมากเลย <laughs> เบลดนี่สวยมาก มันดูหรูดูแพง ดูแบบ luxury มาก โอเคแล้วก็จะหมดลงแล้วนะครับ เหมือนจะหมุนหมดเร็วมาก โอเคล้มละ จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเราจะปรับโหมดเป็นโหมดโจมตี ฟึบโอเค Ready set 3 2 1 go shoot โอ้โจมตีคือแบบ โจมตีจัดเลยอะ ลงถึงก็เอาเลย วิ่งขึ้นลายรัวๆ โอเค มีความคล้ายๆไอ้ บิดเทอร์โบของเพกาซัสบาร์มากเลยนะครับ ของเพกาซัสบาร์มันจะแหลมกว่าไอตอนที่ชูดไปตอนแรกอะไอ phase แรกอะ นี่แล้วก็จะหมดลง นี่เหมือนเพกาซัสบาร์เลยแต่หนักกว่า ที่ว่าเอาไปใส่ combo อื่นน่าจะตึงเอาเรื่อง เดี๋ยวอีก 2 ตัวน้อยใจ ลองสักหน่อยแล้วกันโกเลมล็อกครับ สีเขียวสุดสวย Go shoot บิดไฮเดลจริงๆผมก็ไม่เคยลอง combo นี้ด้วยหู หมุนนิ่งมาก ลงไปคือนิ่งเลย มันน่าจะหนักเพราะว่า M85 ครับ M85 ค่อนข้างมีน้ำหนัก นิ่งตับไม่ขยับเลย ต่อมาอันนี้เป็น Shark Gill คือเบามาก เบากว่าไวเวิร์นโฮเวอร์ที่ผมรีวิวอีก Shark Gill Go shoot เบาจัด เบาจริง นี่ก็จะเป็นบิด free ball แต่ด้วยความเบามันอาจจะมีข้อดีหรืออะไรก็ได้ครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นเบสเบา ใครมีข้อดีของเบสเบาก็ บอกหน่อยนะครับ ผมเท่าที่ผมรู้ก็เหมือนกับเป็นการแบบว่ามันทำให้ล้มยากขึ้นแล้วก็หมุนนานกว่าตัวอื่นเนาะก็ประมาณนี้กับการวิ่งทั้ง 3 ตัว ทั้ง 2 ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงอะไรเขามากแล้วครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่มีก่อนหน้านี้ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะสนใจ Emperor Might กันมากที่สุด ผมจะเอา Emperor Might เข้าสู่โหมดของ Deathmatch มรณะ ผมจะปรับเป็นโหมด balance แล้วก็ป้องกันนะครับ เพื่อที่จะให้แบบมีโอกาสทั้งโจมตีมีโอกาสทั้งป้องกันด้วยไปในตัว คู่แรก Emperor Might ดันเบฟ Ready set 3 2 1 go shoot ปุ๊บโอ้โห สะกิดไม่ออกเลย โอ้หนักจัดตัวที่2สาย balance เจอสาย balance เจอกับ Hell Ripper มันทำเอาเบเบตัวอื่นแบบเบาไปเลยครับตอนนี้ 3 2 1 go shoot โห ได้ไหม เออหูยชนทีแบบ อีกตัวแทบปลิว เฮ้ยหนักแบบน้ำหนักต่างกันแบบชัดเจนเวอร์อะ เฮ้ยผมชูแล้วมันสะใจมันรู้สึกถึงน้ำหนักอ่ะ โอเคแต่อันนี้ดูเหมือนว่าหัวจะหนักเกินไปนะครับที่จะยื้อไว้โอเคเรียบร้อยลองเจอสาย stamina Wizard Arc มา 3 2 1 go shoot ไปแล้ว โอเคจะเข้า extreme ไหมครับ โหมดป้องกันนี้ โอเคก็ดูแฟร์ดีมาหมุนกันด้วยโหมดที่แบบกึ่งกึ่ง stamina กึ่ง balance ก็เอ๊ะอะไรสั่นอะไรสั่นใครสั่น นี่มาปะทะกันด้วย stamina ยังไงตัวหนักก็น่าจะล้มก่อนนะครับเพราะมันหนักมากจริง ตัว Wizard Arc มันออกแบบมาเป็น stamina ที่น้ำหนักเบาอ่ะ มันก็จะหมุนได้นานกว่าอยู่แล้ว โอเคเริ่มสายแล้วครับเรียบร้อยลองมาเจอบิดประเภทเดียวกันครับเจอกับ Pegasus Blast Go Shoot ปึ๊บโอเคตอนนี้เป็นโหมดแบบ balance โหมดป้องกันทั้งคู่เอาแล้ว Pegasus Blast เอาแล้ว โอ้โหโดนตีแล้วก็โดนตีเด้งกลับเรียบร้อยโอเคหมดก่อนครับ Pegasus Blast แต่ตีแล้วก็ตีเด้งกลับคือมันโหดมากเลยนะเมื่อกี้เจอสายโจมตีที่เป็น meta อยู่ตอนนี้อย่าง Shark Scale 3 2 1 go shoot โอ้ย โอ้โหเอ้า burst finish เรียบร้อยถึงจะหนักแต่ Shark Scale ก็ตีแตกได้นะครับลองเจอ Phoenix Wing สายตีสุดโหดที่ผมรักที่สุด Ready set 3 2 1 go shoot ปึ๊บ โอ้ยเรียบร้อย burst finish จุดอ่อนเลยเนี่ยและเช็ดเนี่ยคือจุดอ่อนเลยตอนเนี้ยจัดให้เจอแต่เบสหนักๆครับ Scorpio Spear มา 3 2 1 go shoot อุ้ย อู้ตีไม่ออก ตีไม่ออกทั้งคู่ยังไง โอ้ยหนักหนักเจอหนัก แต่เขาตีแรงกว่า Emperor Might ตีแรงกว่าครับแอบ spoil ซะหน่อยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันคลิปต่อๆไป Emperor Might Wolf Hunt 3 2 1 go shoot ไปแล้วอือหือ อึช สู้ไหมโอ้โห เฮ้ย Wolf Hunt ก็แบบ เรียบร้อยครับ over finish ด้วยความเป็น free base อ่ะเดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้าแล้วกันอันนี้ผมเพิ่งแกะมาเพื่อลองเมื่อกี้เลยเดี๋ยวลองเอามาเจอกับอีก2ตัวในเซตบ้างเบสหนักเจอเบสเบาชาร์กิวครับ 3 2 1 go shoot ถ้าปะทะน่าจะปิว เอออุ้ยปิวปิวแบบปิวดับเลย Golem Rock เจอกับ Emperor Might go shoot อึ๊บยังไง โอเคทนแน่นอยู่ เรียบร้อยไหม ปะทะมันอึ๊บเรียบร้อยอุ้ยโกเลมล็อกเอียงหนักมาก อันนี้ยังไงจะ spin ใครจะ spin หูดพื้นไปแล้ว เรียบร้อยและเป็น ผู้ชนะคือ Emperor Might ครับ และนี่ก็เป็นการแกะกล่องรีวิว Emperor Might CX11 โดยสรุปของ Emperor Might นะครับ เป็นเบเบที่จุดเด่นหลักๆ คือมีน้ำหนักที่น่าสนใจ โดยแต่ละส่วนด้วยความที่เป็น CX Line หรือ Custom Line เนี่ย มันทำให้แต่ละชิ้นส่วนเราสามารถเอาไปปรับเกมรูปแบบการเล่นตามแบบที่เราต้องการ แบบที่เราไปปรับใช้กับ CX ตัวอื่นๆได้ เหมือนอย่างก่อนหน้านี้ที่มีตัว Lock Chip Metal ที่เป็นของ Valkyrie Volt แต่ว่าต้องได้มาจากการที่สุ่มในแอปนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ว่าจะได้ง่ายๆ แถมราคาก็พุ่งไปด้วย การที่มีตัวนั้นออกมาทำให้รูปแบบเกมการเล่นของ CX เปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ครั้งนี้ก็จะมีตัว Lock Chip Metal ที่ทำให้ทุกคนสามารถที่จะนำไปเล่นแล้วก็นำไปใช้กันได้แล้ว ก็จะทำให้บทบาทของ CX แล้วก็รูปแบบการเล่นของ CX มีการเปลี่ยนแปลงไปหลังจากนี้นะครับ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นกันด้วย ไม่ว่าใครจะเล่นสายไหนก็ตาม ตัว Main Blade ผมคิดว่าถ้าเอาไปเล่นเป็นสาย Stamina ก็น่าสนใจ และตัว Assist Blade ถ้าเอาไปใส่สายโจมตีหรือไปใส่ CX ตัวอื่น ก็น่าจะทำให้มีแรงหมุนแรงเหวี่ยงที่ดีขึ้น แล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปมากขึ้นคิดว่าก็เป็นเหมือนแบบที่อยู่ในหลังกล่องเลยที่เป็นทีม Persona 3 คนเอาไปใช้คนละส่วน สมมุติเราใส่ T on T ใช่ไหมตัวหนึ่งใส่ Lock Chip อันนี้ อีกตัวหนึ่งใส่ Main Blade อันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใส่ Assist Blade อันนี้ก็1 deck ใส่ได้ 3 ชิ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่น CX เผื่อใครเล่น deck CX ล้วนนะ ส่วนตัวคิดว่าคุ้มค่ามาก ๆ ครับ โดยเฉพาะถ้าใครที่มี Beyblade CX Line หรือ Custom Line อยู่หลาย ๆ ตัว ก็จะได้ตัวนี้เข้าไปเป็นชิ้นส่วนที่สามารถปรับแต่งได้มากขึ้น อีก 2 ตัวที่ให้มาก็ถือว่าให้ชิ้นส่วนที่ดีนะครับให้ M85 แล้วก็ Bit High Needle อาจจะไม่ค่อยได้นิยมใช้มากเท่าไหร่แต่ M85 เป็น Ratchet ที่น่าสนใจ ถ้าใครยังไม่มี Golem Rock สีนี้ก็สวย แล้ว Golem Rock ก็เป็นเบเบสายป้องกันที่ก็มีbalance แล้วก็การสะท้อนที่ดีมากๆ อันนี้ผมแอบเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเป็นเบสสาย stamina ที่น้ำหนักเบาเกินไปมากๆเลย แต่ว่าให้ชิ้นส่วนมาดีครับ ให้ชิ้นส่วนมันเป็น 560 แล้วก็ Bit Free Ball คลิปต่อๆไปผมจะมาหา combo ที่เอา Lock Chip Metal เนี่ยหรือชิ้นส่วนต่างๆของเจ้าตัวนี้เนี่ยไปทำเป็น combo ที่น่าสนใจ แล้วก็ลองทดสอบหลายๆ combo ดูเหมือนที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้ สุดท้ายนี้ทุกคนคิดว่าตัวนี้น่าสนใจน่าซื้อไหมครับ ก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะ ก็เจอกันคลิปต่อไป Go.